บายดีปีใหม่เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดีปีใหม่ มาอัปเดตอีกแล้ว ปูกะโหลหน้าบ้านแล้วเด้อนี่เด้อ ทางในยังสร้างไฟ นี่สร้างกะโหลเด้อทุกคน บันไดยังบ่ทันแล้ว บันไดนุด บันไดบ้านอีแม่ สร้างไฟเด้อนั่นเด้อ กะโหลนะ กะโหล ทางนี้ยังบ่ทันได้ติดนะ มื้อนี้ติดทางนี้ ติดมาพี้แหละ โอ้ โอ้ พ่องามบ่พ่อ ผู้มานั่งเฝ้าแต่เช้าพุ้นน่ะ เช้าสวยแลง มานั่งเฝ้าเช้าสวยแลง ซุเจ้าเมือกินข้าว ซุเจ้าเมือกินข้าว ลาวก็เมือกินข้าวนำ <laughs> อยู่เฮือนแล้วจักนอนบ่ เอามานี่ไคเด้เนาะทุกคน กะโหลหน้าบ้าน อันนั้นแล้วมันตัดเอาแม่นบ่หั่น
กะโหลตัวนี้เหยียบได้ติ
ได้อยู่
แถวใดเหยียบได้ ได้แล้ววะ
ก็ได้ ก็พอได้อยู่ แต่ก็
พอได้ซื่อๆ ได้ พอได้ซื่อๆ ได้ลูก ฟังได้ เบิ่งสิ เบิ่งไฟในเฮือนพี้ โอ้ ใส่ดูดอากาศเบิดละเด้อทุกคน ใส่ดอกฟืนดอกไฟ โอ้ ดอกไฟก็ใส่แล้ว โอ้ ขี้ฝุ่น ทุกคน ไฟเด้อ ไฟเด้อ โอ้ เหลืองปานทองคำเนาะ ดอกไฟหั่น เหลืองปานทองคำ ลูกบ่ได้เช็ดให้แม่ว่าหั่น
เช็ดตัวนั้นเช็ดบ่ มันเป็นกาว
เอาเฮ็ดจั่งใดสิออกนี่ ฮะ
ยาแล้วมันเช็ดก็ได้
แมงกะเบือนี่มาอยู่นี่ดีดี มื้อนั้นก็เอาแมงเลียงกะเบือเห็นบ่ เอ้า มันคือบ่โฟกัส มันบ่โฟกัสให้หน่อย ทุกคน
เอาดอกไฟบ่พออะ อีกดอกหนึ่ง
เอาเจ้านั่นเด้ๆ บ่ มีห้าดอกได้ค่ะ
มันเห็นจะซี่กันเนี่ย
<laughs> ມື້ນັ້ນເຂົາກໍໃຫ້ຫ້າດອກແລ້ວເດ້ລະ ກໍນັບຄົບແລ້ວເດ້ລະ. ຂ້າງຫຼັງເຈົ້ານີ້.
ໂອ້
ແມ່ນບໍ່? ດອກໄຟ ໄຟຫົວເສົາ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ. ອີແມ່ບອກວ່າໃສ່ແຕ່ດອກອັນນີ້ໃນເຮືອນ. ຂ້າງໃນ ຂ້າງໃນ ດູດອາກາດ ຝາ. ວັນເສົານີ້ກໍຈະກໍມາໃສ່ບາດນະເດີ້. ວັນເສົານີ້ໄປໃສ? ວັນເສົານີ້ກໍໃສ່ບາດລະເດີ້ ໃສ່ບາດແລ້ວກໍຄືແລ້ວ ອັນນີ້ແລ້ວໄວຈັງ.
ແລ້ວບໍ່ດອກວັນເສົານີ້
ຍາກວ່ະ.
ໂອ້ ມັນຄືໂນນ ຄືລຸກຄືໂນນ.
ທຳມະດາ ສ່ຳນັ້ນ.
ບໍ່ ຄືວ່າເຮົາຢຽບນັ້ນລະມັນອັນນັ້ນ ເພື່ອມັນລຸບ. ເອີ ເດ້ ແຜ່ນທີສອງລຸບເດ້ນະ.
ປູເກົ່າປູໃໝ່ໝົດຢູ່ນັ້ນ.
ໃສ ແມ່ເຂົາຢຽບນີ້ຫວາ?
ຕົວຄ້ຳຄັນໄດ
ລຸບເນາະ.
ລຸບ ລຸບບໍ່ແອດ.
ເອີ
ແກຄືເຝົ້າຕັ້ງເຮືອຊັ້ນນະ.
ລົງມາ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮືອຊັ້ນນະ.
ເອົາ ຊິໄດ້ໄປໃສ?
ຊ້າຍນະ ຕອນບໍ່ຄ່ອຍເມືອຕົວຍັງຫຼາຍ.
ບໍ່ ກໍຕັ້ງເໜືອສ່ຳນັ້ນ. ສຸເຈົ້າເທເດ້ ສົງໄສສຸເຈົ້າໃສ່ກະສອບເມືອ. ຢ່າທ້ວງໄວ້ນັ້ນນະ. ເນາະ.
บ่แต่ยังเหลือส่ำนั้น
เออมันเขาขนใส่นั่นแน่ดิ
สุเจ้าคนใส่พื้นนี่เด้ สุเจ้าคนใส่คันใด อันนั้น ใส่ไฟหัวเสา ใส่ดอกไฟโซ ตั้งใส่ต่ำส่ำนั้นบ่ลูก แม่นบ่ อือฮะ นั่นก็ได้ ใส่ส่ำนั้นแหละ ลูกว่างามแม่ก็ว่างาม ว่าจังได๋วิชาการ
ถามวิชาการดิ
ได้ถามวิชาการก่อนได้ มีหยังคือนุ่งลายพิลึกเนี่ย อัปเดตใหม่เด้อ สบายดีปีใหม่บ่ทุกคนเด้อ